สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูแอลจะมาสอนวิชาดนตรีไทย ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองเรื่องเพลงปลุกใจนะคะ เพลงปลุกใจจัดเป็นเพลงไทยสากลชนิดหนึ่งที่มีทำนองและเนื้อร้องทำให้เกิดอารมณ์คึกคักโน้มน้าวจิตใจคนให้เกิดความคิดและพลังความรักความสามัคคีของคนในชาตินะคะ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูก็มีเพลงปลุกใจมาฝากเด็กๆนะคะ เพลงม้าเยาวชนชาติไทย เนื้อร้องนะคะ แต่งโดยคุณครูเอื้อสุนทรสนาน แล้วก็ทำนองคุณครูธนิตผลประเสริฐนะคะ เด็กๆ คะ เคยร้องเพลงนี้ไหมคะ ถ้ายังไม่เคยร้องร้องไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เด็กๆ พร้อมนะคะ เยาวชนชาติไทยต้องหยิ่งในความเป็นไทย ชีวิตจิตใจอย่าให้ใครดูหมิ่น เยาวชนชาติไทยต้องหยิ่งในความเป็นไทย ชีวิตจิตใจอย่าให้ใครดูหมิ่น เยาวชนไทยนั้นเป็นไทยทุกเมื่อ จะอยู่เหนืออยู่กลางหรืออยู่ใต้ แม้นจะถือศาสนาใดๆ เกิดเป็นไทยต้องเป็นไทยอยู่ชั่วกัน เยาวชนชาติไทยต้องหยิ่งในความเป็นไทย ชีวิตจิตใจอย่าให้ใครดูหมิ่น เยาวชนชาติไทยต้องหยิ่งในความเป็นไทย ชีวิตจิตใจอย่าให้ใครดูหมิ่น เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ชาติศาสนามหากษัตริย์สื่อสัตย์มั่น จงทำดีจงทำดีไว้ชั่วชีวัน สิ่งสำคัญเพื่อมุ่งให้ชาติไทยเจริญ เยาวชนชาติไทยต้องหยิ่งในความเป็นไทย ชีวิตจิตใจอย่าให้ใครดูหมิ่น เยาวชนชาติไทยต้องหยิ่งในความเป็นไทย ชีวิตจิตใจอย่าให้ใครดูหมิ่น เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เพลงปลุกใจของเราเมื่อร้องไปสักครู่เมื่อกี้นะคะ เพลงปลุกใจก็คือเนื้อที่มีเนื้อร้องทำให้เกิดอารมณ์คึกคักโน้มน้าวจิตใจคนให้เกิดความคิด แล้วก็พลังความรักความสามัคคีของคนในชาตินะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ คุณครูก็รู้สึกว่าเด็กๆก็คงจะมีความรู้สึกฮึกเหิมนะคะ รักชาติเมื่อฟังเพลงนี้แล้วนะคะ เด็กๆเราไปฝึกร้องกันนะคะ เพลงนี้นะคะ นักเรียนอาจจะไม่ค่อยได้ยิน แต่ร้องแล้วก็รู้สึกว่าสนุกดีนะคะ ไปฝึกร้องกัน วันนี้คุณครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ